สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกนี้หนูจะประเดิมด้วยเป็นเม็ดประคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ใหญ่ๆเส้นยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่เส้นนี้เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พี่เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะพี่จ๋าเส้นนี้นะคะ พี่ขอในราคา 1,300 บาทจ้ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน 1,300 บาทถ้วนจ้ะพี่ดูเม็ดประคำเก่าๆนะคะ พี่ค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่เม็ดประคำเก่าๆดำๆอย่างนี้นะคะ พี่มีคราบเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะพี่นะคะ เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มค่ะ พี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ยาวอยู่นะคะ พี่ ยาวอยู่ค่ะพี่ขาใส่คอได้นะคะ พี่ใส่คอยาวถึงสะดือเลยค่ะ พี่ยาวถึงสะดือเลยนะคะ พี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาสำหรับสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้า ส่วนองค์นี้จ้ะพี่ แป๊บนึงเอาออกก่อน ส่วนเส้นนี้จ้ะเป็นประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่เป็นข้อมือนะจ๊ะเป็นประคำเม็ดเล็กค่ะพี่เป็นประคำเม็ดเล็กปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่ขาเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ เส้นนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขาเป็นประคำข้อมือปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เก่ามากเลยค่ะพี่นะคะสวยด้วยนะคะพี่ขานะคะ ผิวแห้งสวยมากเลยค่ะพี่นะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สำหรับสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นมะลูม ไม่ทราบว่าที่ไหนขอไว้ที่600 บาทจ้ะ มะลูมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ นะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับมะลูมองค์นี้อันนี้นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ พี่600 บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่สำหรับตะกรุดหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม คุณลุงเขาบอกว่าของหลวงปู่เอี่ยมนะคะหนูเองก็ดูไม่เป็นหรอกค่ะพี่อาศัยถามเข้ามานะคะอาศัยไปเหมาเข้ามาแล้วก็ถามมาคุณลุงคะของอะไรชื่ออะไรเวลาหนูจะไปไลฟ์หนูจะได้พูด ให้ถูกบางทีก็ไม่รู้ที่บ้างบางทีก็พูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้ค่ะพี่ขาดอกนี้นะคะ พี่ขาดอกคู่นี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ไม่ทราบที่ว่าตะกรุดที่ไหนในกรอบนี้จะมีอยู่4ดอกแล้วก็มีรอยจานอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอไปที่600 บาทพอค่ะพี่4ดอกนี้คุ้มมากเลยนะคะ พี่ค่ะ600 บาทจ้ะพี่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะจ๊ะ ด้านหลังมีรอยจาน แล้วก็เลื่อมกรอบกันน้ำอย่างนี้ค่ะพี่นะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ตะกรุดเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ค่ะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะอันเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกสบายจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่มีดหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนเล่มนี้จะเป็นเล่มใหญ่จ้ะพี่เล่มนี้จะเป็นเล่มใหญ่นะจ๊ะนะคะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน 1,800 บาทถ้วนค่ะสภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ดูความเก่านะคะพี่ดูความเก่าของมีดนะคะพี่ขาเก่าจริงๆค่ะเก่าไม่จกตานะจ๊ะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ 1,800 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอน 1,800 บาทถ้วนจ้ะจะปิด2องค์3องค์ก็คิดปลายทางแค่50 บาทจ้ะองค์เดียวก็50 บาทจ้ะเนี่ยค่ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋ามีดเล่มใหญ่หลวงพ่อเดิมจ้า มาดูองค์เล็กกันต่อปรับลงมาอีกนิดนึง โอเค อันเล็กอันเล็ก เป็นเนื้อกระไหลทองเหรียญอะไรเอ่ย เดี๋ยวอ่านก่อน จันทบุรีค่ายตากสินนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ พระเจ้าตากสินมหาราช เหรียญเขาเขียนว่าพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะพี่ค่ายตากสินจันทบุรีนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยค่ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ขานะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ หลวงพ่อมุ้ยค่ะ พ่อมุ้ยขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุ้ยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อจีนไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อจีนโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่500 บาท500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่รูปหล่อจีนไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะ หลวงปู่ทวดองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขา500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่วัดสะพานสูงนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหรียญนี้นะคะพี่ขาเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะจ๊ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อพิษนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้วนะคะพี่ขา500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาสำหรับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ขาสวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าอาวาส พระอาจารย์ฟั่นจ้ะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนี้นะคะขอไว้ที่500 บาทค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ค่ะพี่ 0840659180 แอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้าแอดไปหาคุณลูกค้าเองค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตลับกลมๆอย่างนี้นะคะพี่ขาจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่เป็นสีผึ้งนะจ๊ะหนูก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขามีพระปิดตามีตะกรุด2ดอกมีปลา1ตัวจ้ะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับปิดตา พร้อมสีผึ้งอย่างนี้ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ600 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญชินราชค่ะพี่ขาเป็นเหรียญพระพุทธนะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธค่ะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญพระพุทธเหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อฐานสูงไม่ทราบที่นะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อฐานสูงไม่ทราบที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะ500 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะเหรียญปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่น่าจะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขาเพราะว่าบอลอย่างนี้ค่ะขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่เหรียญเนื้อว่านไอเป็นเจ้าสัวเนื้อว่านนะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นชินราชใบเสมานะคะพี่ขานะคะ แต่ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะพี่ไม่ใช่เนื้อสนิมแดงนะคะพี่นะคะ ชินราชใบเสมาขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นชินราชใบเสมานะจ๊ะ500 บาทจ้ะถ้าพูดไม่ผิดนะจ๊ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเนียมจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเนียมนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ได้นะคะพี่นะคะหลวงพ่อรูปหล่อหลวงพ่อเนียม500 บาทค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นชินาราชนะคะ พี่ขานะคะด้านหลังจะเป็นครึ่งซีกอย่างนี้นะคะขอไว้ที่500 บาทค่ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่นะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าพระพุทธชินราชจ้า ส่วนองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะจ๊ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้า ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่มีห่วงด้วยนะคะหนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่อที่ไหนสร้างนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะเหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะเขียนว่าวัดแหลมสอนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาสามเกลอไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะปิดตาสามเกลอนี่นะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ สมเด็จจิตรลดาองค์นี้นะจ๊ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่เป็นพระสมเด็จจิตรลดา500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุม500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะพี่ขาเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีค่ะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญฉลุหลวงพ่ออีนะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญฉลุหลวงพ่ออีจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกล่อมขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขานะคะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนดูแลไม่ชัดยังไงนะคะพี่นะคะโทรศัพท์หนูก็ชัดได้แค่นี้นะคะพี่ขาไม่ว่ากันนะคะเหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อลีหรือเปล่านะคะพี่ถ้าหนูพูดผิดไปยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ พระเนื้อดินองค์นี้นะคะพี่ขาเหมือนทรงเป็นเหมือนใบโพนะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าองค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาเหรียญปู่ทิมนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะเหรียญปู่ทิมนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทิมจ้า500 บาทค่ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่6 บาทด้านหลัง600 บาทค่ะพี่ขาด้านหลังจะเขียนว่าวัดมะกอกค่ะพี่วัดมะกอกนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเหรียญอะไรนะคะชื่อว่าอะไรค่ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับเหรียญองค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเลื่อมพลาสติกนะคะพี่ขาเนื้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะเนื้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขารบกวนฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้การะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ